บอยปกรณ์เผยโมเมนต์หวานฉลองวันเกิดล่วงหน้าเฟย์พรปวีณ์ เคยออกมายอมรับแบบแมนๆไปแล้วนะคะสำหรับบอยปกรณ์ว่าเริ่มคุยและศึกษาเพื่อพัฒนาสถานะหัวใจกับเฟย์พรปวีณ์ โดยเฉพาะฝ่ายหญิงนะคะที่บอกว่าโอกาสพัฒนาขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของฝ่ายชายค่ะ และปัจจุบันนะคะก็มีตาดีค่ะแอบเห็นว่าทั้งคู่ได้มีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆและล่าสุดนะคะบอยค่ะก็ได้โพสต์ ไอ จี Story ของตัวเองเผยโมเมนต์สวีทควงกันไปกินอาหารญี่ปุ่นนะคะในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของเฟย์ค่ะงานนี้ทำเอาแฟนๆที่ติดตามและเชียร์คู่นี้ก็ฟินไปตามๆกันเลยค่ะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะคืบหน้าและพัฒนาอยู่ในสถานะไหนกันแล้วถ้ามีโอกาสจะรีบมาแจ้งให้แฟนๆทราบในทันทีเลยล่ะค่ะ
Happy birthday.
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะ